ไปไปโรงเรียนโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น สาวๆขึ้นไปก่อน พี่เบขึ้นไปพี่เบ เขาถ่ายรูปให้ไหม มารับไปโรงเรียน เฮ้ยมันมันจะติดดินละอ่าลองดูอ่าไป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 อันนี้ฝากนุ่นหน่อยฮะฝากนุ่น
ได้เหรอ
เออ โอเค พร้อมไป <laughs>
แบบแถวแถวนิดนึงไปแบบแถวแถวนิดนึง
หล่นหล่นต่ำ
อยู่ปออะไร
เฮ้ยเขามีรถกระบะ
อยู่ชั้นปออะไรครับปหก
ทำไมเราไม่ใช่รถกระบะได้ฟิว
เฮ้ย เฮ้ยแต่เราชนะนะ
เดี๋ยวข้างนู้น ข้างหน้านะเดี๋ยวอิจฉา
เฮ้ยเราอ่ะชนะนะ
<laughs> นี่มีหมวกอยู่มีหมวก
ผิดบททุกข้อเลย
ผิดหมดเลยอ่ะ
อายุไม่ถึงจะตกข้างเดียวด้วยนี่
มาไหมมาไหมสามคนมาไหม <laughs> ไม่ไหว